สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เข้าร่วมการประชุมระดับโลกว่าด้วยการดูแลและการศึกษาเด็กปฐมวัย ณ กรุงทัชเคนต์ สาธารณรัฐอุซเบกิสถานค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายอรรถพลสังขวาสี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วมการประชุมระดับโลก ว่าด้วยการดูแลและการศึกษาเด็กปฐมวัย World Conference on Early Childhood Care and Education ในหัวข้อ Early Investment for Better Learning and a Brighter Future ณ เมืองทัชเคนต์ สาธารณรัฐอุซเบกิสถาน โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า สืบเนื่องจากประเทศไทยได้มีอนุสัญญาสิทธิเด็กสากล ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ว่าด้วยเด็กควรได้รับการดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ รัฐบาลไทยเห็นความสำคัญในเรื่องของการจัดการศึกษาเด็กปฐมวัยและทุกช่วงวัย และได้มีการบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีพระราชบัญญัติการดูแลเด็กปฐมวัย ความครอบคลุม คุณภาพ และความเป็นอยู่ที่ดี มุ่งเน้นการจัดประสบการณ์เพื่อให้เด็กมีความพร้อม ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจ และส่งเสริมสมรรถนะตามวัยให้กับเด็ก สามารถก้าวเข้าสู่การศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน อย่างมีประสิทธิภาพ ให้ผู้เรียนทุกระดับมีส่วนร่วมสร้างสรรค์การเรียนรู้ เพื่อให้เกิดสมรรถนะหลักและการพัฒนาตนเอง ตามความถนัดและความสนใจ สำหรับห้องเรียนเด็กปฐมวัยจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นับเป็นกระบวนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สำคัญ ที่จะช่วยให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้ด้วยตนเองร่วมกับเพื่อน ผ่านกิจกรรมที่เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าส่วน ในหัวข้อแรงงานและผู้ดูแลการศึกษาเด็กปฐมวัยเช่น กระทรวงสาธารณสุข หน้าที่รับผิดชอบหลักก็คือการดูแลเด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนถึงอายุ สาม ปี กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หน้าที่รับผิดชอบหลักคือการดูแลเด็กทุกคนที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก เด็กที่ถูกทอดทิ้ง โดยมีรูปแบบสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงแบบจดทะเบียน กระทรวงมหาดไทยค่ะ หน้าที่รับผิดชอบหลักคือการดูแลเด็กอายุ สามถึงห้า ปี ในรูปแบบศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาลท้องถิ่น กระทรวงศึกษาธิการหน้าที่รับผิดชอบหลักคือการดูแลเด็กอายุ สามถึงห้า ปี ในรูปแบบโรงเรียนอนุบาล ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลเอกชน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหน้าที่รับผิดชอบหลักคือการดูแลเด็กอายุ สามถึงห้า ปีในรูปแบบโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาเด็กวัยต่อแตะและการเงินนโยบายและธรรมาภิบาลในการดำเนินงานภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบสอง ปีตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับอย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย วรรคสอง รัฐต้องดำเนินการให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาเพื่อพัฒนาร่างกายจิตใจวินัยอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้สมกับวัย โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการด้วยและมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด ให้ดำเนินการปฏิรูปประเทศอย่างน้อยในด้านต่างๆให้เกิดผลทั้งด้านการศึกษาให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาพัฒนาร่างกายจิตใจวินัยอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้สมกับวัยโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ดังนั้นพระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัยจึงเป็นการทำงานแบบบูรณาการระหว่าง สี่ กระทรวงหลักคือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการเป็นต้น ซึ่งประเทศไทยมีการให้ความสำคัญในด้านเด็กปฐมวัยมาโดยตลอดค่ะ
ค่ะเนื่องด้วยจากว่าเราได้มีอนุสัญญาสิทธิเด็กสากลนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะซึ่งเป็นอนุสัญญากลางที่ว่าเด็กเนี่ยควรจะรับสิทธิในการดูแลอย่างมีคุณภาพนะคะประเทศไทยเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่ได้ความสำคัญเรื่องนี้รัฐบาลนะคะโดยท่านนายกเนี่ยก็ได้บรรจุในเรื่องของการพัฒนาเด็กเล็กนะคะแล้วก็ทุกช่วงวัยเนี่ยเข้าไปอยู่ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะเราจึงได้มีพรบนะคะกฎหมายในเรื่องของการดูแลเด็กปฐมวัยนะคะให้ได้ทั้งมีคุณภาพและความเหลื่อมล้ำนะคะจะรัฐบาลเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และก็ได้มีการจัดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ งบประมาณนะคะในการจะดูแลไม่ว่าจะเป็นอุดหนุนรายหัวซึ่งเด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสเรียนฟรี สิบห้า ปีนะคะและขณะนี้เนี่ยในเรื่องของอาหารกลางวันเด็กก็เช่นเดียวกันนะคะรัฐบาลเนี่ยได้ให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะอย่างที่ได้กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณนะคะในการเรียนฟรี สิบห้า ปีนะคะตลอดจนเงินอาหารกลางวันนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยก็ได้มีการขึ้นค่าเงินอุดหนุนรายหัวเพิ่มขึ้นนะคะใช้งบประมาณกว่า แปดพัน ล้านขึ้นเป็นขั้นบันไดนะคะเพราะกลุ่มโรงเรียนเด็กเล็กนะเป็นกลุ่มโรงเรียนที่รับผลกระทบมากที่สุดในเรื่องของอาหารกลางวันนะคะจึงได้มีการดูแลกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งมีกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มโรงเรียนทั้งประเทศนะคะตลอดจนได้มีการ ทำมาตรฐานพัฒนาเรื่องของคุณครูนะคะให้เหมาะกับกลุ่มครูปฐมวัย สร้างมาตรฐานตลอดจนในเรื่องของการสร้างสถานศึกษาสำหรับน้องๆกลุ่มปฐมวัยนะให้มีความเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของการพัฒนาการให้เหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ